ปักไฟปักไฟ
แล้วคือแบบโอ้ยพี่
โอ้ยโอ้ยโอ้โห
อุ้ยอะไรอ่ะไอ้ที่มาจากไหนก่อน
เฮ้ยมันมี spawn เหรอแถวเนี้ยตอบว่าไปเอากล่องกัน
เธอตอบไป
เอ้ยหรือว่าเรา
ผมหิวมากอุ้ย
มันมาไงอ่
ผม
<gasps>
เออมัน
ะ
พี่โก้กั้นหายใจพี่โก้กั้นหายใจพี่โก้สัก
มาไงอะ
โอ้ยมันมาทำไม
พี่แผ่นดินไหวโอ้ย
มาทำไม
มันคืออะไรอันเบด
แกฉันอยู่คนเดียวฉันโดนทิ้งอยู่คนเดียวในความมืดมาช่วยฉันก่อน
โอ้ย โอ้ยตกใจ
พี่เอ็มพี่เอ็มแล้วพี่เอ็มไปเรียกมันมาทำไมเต็มเลยเนี่ย
ว้าว
แฟนคลับ Official.
แล้วพี่ได้ทองไม่ใช่ทองอะว่า
ก็
โอ้ย
อืมขาหักแน่ค่ะ
<laughs> ไม่มีอะไรเกิดขึ้นว่าไง
โน่น ไอเห็นอะไรบางอย่างมันเป็น
ไหน พี่ไม่เห็น
หินสีน้ำเงิน
หินสีน้ำเงินเหรออันเนี้ยนะ
อะไรลาพิษเหรอ
เฮ้ย
เว้ย
เฮ้ย
จะต้องเป็นเธออีกแล้วนะมาซาโก้
มัน ทำไมเอฟเฟกต์มันแปลกๆฮะเมื่อกี้
<laughs> แกรู้ไหมว่าใน
อะ
SMP ฉันก็ตายเพราะมันเดี๋ยวยาย
เฮ้ยพี่ เอ้ยเดี๋ยว
เอ้ย ไอ
เฮ้ย อุ้ยโอ้โห
ตายไหมอ่ะตายไหมอ่ะ
ไม่ตายอ่ะ
เฮ้ยอย่า
เฮ้ยอันนี้คืออะไรอ่ะ
เดินอย่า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 เดิน
มันปิดยังไงอะปิดไม่เป็นอะไม่เคยเจออะ
เฮ้ย ปิดอ่ะขุดเลยเอ้ยมาอีกอ่ะ
ปิด ขุดก็ได้ขุดก็ได้
อย่างนี้เหรอ
เอ็มขอโทษ
โอ้โห
อ้าวไอ้นี่แบลดีนะ
ไอเนี่ยบอกเนี่ยขุดเราได้เวลเลยนะรู้ป่ะ
เฮ้ยดีว่ะเอาไป
จริงเหรอ
เออใช่ถูก
enchant ไง
เอ้า
ต้องแต่ลองตกอุ้ย
แล้ว แล้วคือพี่ชวนไอ้มาเล่นแล้วแบบ
มันเป็นไอ้นี่ใหญ่ด้วย
อุ้ย
ว้ายว้ายว้าย
มีคนตกแน่อะไรอย่างเงี้ย
ลาก่อน
โอ้ย
อ๋อขอโทษขอโทษขอโทษ
ลาก่อน
ไอ้ตีพี่เอ็ม
ปักไฟปักไฟ
แล้วคือแบบโอ้ยพี่
โอ้ยโอ้ยโอ้โห
อุ้ยอะไรอ่ะไอ้ที่มาจากไหนก่อนเออ
เฮ้ยมันมี spawn เหรอแถวเนี้ย
มาฤตยูคีเปอร์บ๊ายบาย
เยอะ มา
ตูม
ครับ
เดี๋ยวจะอยู่เปิดไอมาไอมาไอเอาไออยู่ดีเอาใครอยู่นู่นอะเอ็ม
คือ
ผมเอง
พี่เอ็ม
ไหนอยู่ไหนกันแล้วเนี่ย
คือแบบ
นี่
คือ
อุ้ยอุ้ยใคร
คือ
อยู่
ตีผม
พี่
นี่
ใครตีผม
ไม่มีคิดมาก
ใช่เหรอ
เกลตันเปล่า
คือพี่มาชวนไอ
เออ
เอออะไรไอ
อุ๊ย
ไหนผมหาคนอื่นไม่เจอ
ฮะ แล้วทำไม
ไอยิงธนูใส่
ไอเป็นยูนิคอร์น
อ๋ออยู่ข้างล่างกันนี่หว่า
อุ้ย
เฮ้ยสเกลว่ะ
โอ้ยเอา
สเกลอยู่ไหนวะ
คือแบบพี่ชวนไอมา
มันอีกแล้ว
เฮ้ย
ไอมาเล่นแล้ว
เอ็ม
โอ้โอเค
ลงล่างแล้วถึงไม่น่าจะตาย
คือไอยังไม่เคยเจอเลยมันคืออะไรอ่ะและไอร่วงเ
มัน
ใช่ไม่เคยเจอ
กือบตาย
เป็นไอ้นี่ไงที่เกิด
เหมือนกัน
Warden อะระวัง
โอ้ย
ไม่เคยเล่นเลยอ่ะ
เจอ ถ้าเห็นตัวสีขาวๆอ่ะให้เอาถ้าเห็นตัวสีขาวๆให้เอาขนแกะปิดนะ
อุ้ย what เอ้ยทำไม phantom มันเกิดในนี้วะ
สีขาว
นั่นน่ะอันนั้นน่ะอันนั้นน่ะอันนั้นน่ะไม่ใช่สิไม่ใช่อันนี้นี่เออ
ไอเนี่ยเหรอ ไอนี่เหรอ
อันนี้
แต่ปิดไปก่อนก็ได้ไม่รู้เหมือนกันไม่แน่ใจ
เอ้โนเฮ้ย
เนี่ย เออปิดไว้ก่อนปิดไว้ก่อน
เฮ้ย phantom มันเกิดใน
เอ้ยอันนี้ไม่ใช่อันนี้
ไม่เคย
นี้เหรอ
ได้เวลอันนี้ได้เวลอันนี้ได้เวล
เล่นอ่ะ ไม่เคยเล่นอ่ะไม่เคย
อุ้ยโอ้โห
มันจะเป็นอีกอันหนึ่งอ่ะมันจะมีแง่งๆอะอะไรขอคุณ
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
กองทัพอะพี่
ก่อนได้ไหม
พี่เห็นหนูไหมล่ะ
กองทัพอะ
ขอคุณก่อนได้ไหมขอคุณก่อนขอคุณก่อนเดี๋ยวเพิ่งมา
โอ้ผมเอาน็อตผมกินน็อตเลยแล้วกันนะ
อยากให้พี่พูดเหมือนกันโอ้โห
โอ้ เอาเลย
โอ้ยโอ้ยไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว
โอ้โห
วิ่งแล้วกันวิ่งวิ่งวิ่ง
โอ้ยโอ้ย โอ้มันถือดาบเหล็กมาด้วยโอ้โอ้ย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 
โอ้ก็เยอะไป
โอ้ย
อุ้ยแกไม่มีซอมบี้สองตัวปิ้ว
โอ้ ย
ช่วยด้วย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 
นี่ไง เอ้าหายหมดเลย
อ้าวหายอ้าว
เอา
แล้วแฟตแล้วฝอยหมดละ
คืออะไรวะ
แล้วแฟนเราปล่อยคืออะไรก่อน
เฮ้ย เราไปลงแบบปราสาทไอ้นี่กันปะ
เฮ้ยไอ้นี่มันคือตัวอะไร
เอาปะ ไอ้
นี่ไง
ละก่อนชีไอขิด
คืออยากจะกรีดแต่ก็กรีดไม่
ลงไหม ลงเออะ
ลงไหมพี่นี่ไง
ได้
ลงเออะ
กรีดไม่ออกเนี่ยไอเนี่ยต้องทุบ
เดี๋ยวโดดลงไปเลย
อุ้ย
ไหมอ่ะ
อุ้ย
เฮ้ยแม่มดเหรอแม่มดเหรอ
what แม่มดเหรอ ไม่รู้อ่ะเออเราตายไปมึงนะ
มีแม่มด
เฮ้ยมันกินยาล่องหน
ไ
อะไรอะอะไร
หรือเปล่าเนี่ยแม่มดอะ
บ๊ายบายค่ะบ๊ายบายทุกคนเจอกันชั้นล่างเด้อ
อ้ก็ เออเจอกันจ้า
ได้ลงเลยแล้วกันนะฮึบนี่ไง
ก็ลงกันเท่ไป
อุ๊ย
เฮ้ยผมต้องกดชิปไว้ไหม
บอกคนเรา กดชีไว้เราไม่รู้นะว่ามันสเกลมันอยู่ไหนอะไอตัว
ไม่เท่
อ๋อ
สเกลคืออะไร
มันจะเป็นเหมือนแบบหนักแง่งๆแบบนั้นอะแง่งๆแบบแล้วออกไม่ได้ด้วยอะไรวะคือรอแป๊บ
ลูกเสือไง
เอาเอาไปไหนกันหมดอ่ะเอ้า
นึงนะ
นี่อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่อุ้ย
อืม
เอ้ยเดินดังๆได้ไหมหรือต้องกดชิปย่อไปเนี่ย
กดชีไว้ก่อนแต่เดิน
กดชิปกดชิป
อะไร
ดังก็ได้นะลองดูก็ได้นะแต่ตายแล้วไม่กลับไปเก็บนะ
มาแล้วกูมาแล้วกูวิ่งมาแล้วมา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 เฮ้ยเฮ้ยเอ้ยอะไรอ่ะ
อุ้ยผมเผลอเดินอะไปอะไรบอกว่าไม่มี
ไม่เป็นไรหรอกไม่มี
เอาพี่ต้องขวดยามันมีกับดักด้วยเหรอเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ยไอ้โดนอะไรอะ
มันมีด้วยเหรอที่ไม่เคยเจอใหญ่เอ็ม
ไอ้โดนอะไรอะ
ไม่รู้ไม่รู้ไอ้ไปแล้วไปแล้วไปแล้วพี่บ๊ายบายไปแล้ว
รอด้วย เอ็มรอด้วยไปด้วยวิ่งละ
โอเคโอ้โหวิ่งเลยเหรอพี่
วิ่งเลยหุ้ย
บ๊ายบายนะพี่ อ้าว
เฮ้ยเฮ้ยเสียงอะไรอะ
เมื่อกี้มีคนปายาใส่ไอ้แบบเปียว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 
ใช่เหรอ
แม่มดเปล่า
เออไม่แม่มดหาหา
โอ้ยผมเห็นตัวอะไรข้าง
What
what
บนด้วยเมื่อกี้
what the
แบบได้ไม่น่าใช่ไม่น่า
พี่ผม
ทุกคน
แกฉันก็ความมืด
ใช่ผมก็กลัว
แก
ทุกคนไอ้ไม่ได้จะบอก
อายาว้าวมืด
ทุกคนเตรียมเพน
พี่มันดมกลิ่นวะมันดมกลิ่นเหรอ
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ปึ๊บโดด
อุ้ยอุ้ยน่ากลัวมาก
มันไม่ดมมันไม่ดมไปไปไปไอ้ไปไปไป
ไปไหนอะแล้วให้ไปไหนอะ
ไปไปไป let's go let's go
ไปไปเลยไปเลย
เฮ้ยผมเห็นอะไร
แก
อะไรอะ
ขาวๆเมื่อกี้
แล้วทำไมมันเดิน
ทำไมเป็นเกล็ด
ไม่เห็นอะไรเลย
ตามเรามันรู้เรื่องอะ
บ้ามันไม่รู้
เฮ้ยมันมี
ไม่รู้หรอ
snowball ตกมาจากข้างบนอะเมื่อกี้
ทำไมเห็น
บ้าไม่มีคิดมาก
สโนโกเลมเหรอ
เฮ้ยเนี่ย
ไหนอะ
snow golem ใครมาสร้างอุ้ย
โอ๊ยโอ๊ย
เห็นไหมไอ้บอกแล้วไอ้พี่
ไอตีพี่เหรอ
ไม่ใช่นะพี่
ตีพี่อะไรมันมีเสียงดังแป๊ะบอกแป๊ะเสียงขวดแก้วแตก
อ๋อเหรอ โอ๊ย
อุ้ยเฮ้ยผมไม่ได้ตี
อุ้ย อันเนี้ยพี่เอ็ม
อันนี้ใคร
นะอันเนี้ย
อันเนี้ยพี่เอ็มตี
ไม่ใช่โอ้ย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 
โอ๊ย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 
นี่เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
โอ้ย
โอ๊ยเอ็ม
โอ้ยโอ้
พี่เอ็ม
เอ็มเอ็ม
ยโอ้ยโอ้ย
เอ้าไม่ใช่แล้วพี่เอ็มโดนตีเอ้าไม่ใช่แล้ว
โอ้ยผมก็โดนโอ้
เอา
เอาเอา
เอาโอ๊ยเดี๋ยว
โอ้ยมัน
เอาเอาเอา
ไม่ใช่ละไม่ใช่ละ
combo โอ้โห
หมือไหนวะ
เราต้องหากล่องนะพี่ผม
ปอกเก้า 28 เด้ง
มันไปแล้วยัง
คิดว่ามันน่าจะต้องมีกล่องแถวเนี้ย
เออมันมีกล่องมันมีกล่องด้านใต้เว้ยด้านใต้อ่ะมันมีกล่องด้านใต้ต้องไปขุดใช่
ด้านใต้เหรอ
พี่เ
เฮ้ยพี่ผมเห็นเซนเซอร์มันละทาง
ตอนนั้น
ราลองเสี่ยงชีวิตวิ่งเลยไหมเราแบบวิ่งสู้ฟัดเลยไหม
ขวา
ยิงซูฟันเหรอ
อุ้ยโอ้
โอ้
โอ้โอ้ไปไกล
โอ้โห
เสียงอะไรอ่ะน่า
ก่อน
ฮึบ
กลัวมากเลยอ่ะ
ฮึบ
มันอะไรอ่ะเราก็ไม่ได้เดินไม่ใช่เหรอหรือ
เฮ้ย
เออทำไมมันรู้
ซอมบี้มัน
น่ากลัว
แม่แม่มึงแม่มึงแม่มึง
หลังหลังหลัง ไอ้หลัง
ซอมบี้อะ
วิ่งปะวิ่งปะวิ่งวิ่ง
ไปแล้ว
โอเค
วิ่งวิ่งวิ่ง
โอ้วิ่งเลยเหรอพี่โอ้โอเคโอเค
วิ่งวิ่งวิ่ง
ฮึบฮึบนี่ไง
มองไม่เห็นอะไรเลย
เออมองไม่เห็นทางอ่ะทำไมอ่ะ
อุ้ยปลายาโอ้โห
โอ๊ยโอ๊ย กินได้ไหมเนาะ
เฮ้ย
โอ้ย
เฮ้ยเอาบล็อกปิดเอาบล็อกปิดบล็อกปิดบล็อกปิด
ไอ้ไม่ดีไม่ดีเอาบอสดูเอาบอสดูเอาบอสอุด
นี่ไง
อย่าได้ยินเสียงฉันวันหนึ่ง
เออ
เฮ้ยผมได้ยินเสียงยิงธนูเมื่อกี้โอ้โอ้
ไอ้พบกัน เฮ้ยนี่ไง
คิดมาก
เฮ้ยมันมี
มันมาจากไหน
ไปไหนอะ
snowball ตกมาเมื่อกี้
อ่ะ
ดูเดี๋ยวพี่ตอบบูนึงแล้วก่อน
หรือว่ามันมีผู้เล่นลับผู้เล่น
บ่า
เฮ้ย
ปริศนาเข้ามากับเราหรือเปล่า
เฮ้ยเมื่อกี้เห็น
ไม่มี
พี่ไม่เคยได้ยินตำนานผู้เล่นปริศนาในมือ
อะไรแปลกๆวะ
Warden เหรอ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
แกดูอะไรดู
ผมโดนฮุกผมโดนฮุกอุ้ย
เฮ้ยนี่ไงพี่
creepypasta
ว้าว
What the fuck
ทุกคนเรารีบเอาไปอุดกันดีกว่า
โอ้ย โอ้ยผมก็ไม่ได้เผลอเดิน
บ๊ายบาย
อุ้ยเกือบ
นะเมื่อกี้
ค่ะกูวิ่งแล้ว
ตีเกือบตีเกือบตี Warden
ผมก็ไม่ได้เผลอเดินนะเมื่อกี้โอ้โห
บ๊ายบายค่ะเจอกันเนาะ
ผมวิ่งแล้วผมวิ่งแล้วผมวิ่งแล้วโอ้โห
แกฉันเกือบตี Warden ฉันเกือบไม่รอดฉันเกือบขิดฉันจะตายฉัน
เฮ้ยพี่เรามีแอปเปิลทองไง
เออ
อุ้ยไอ้เจ้าหนังสือ enchant ได้ยา regen แล้วก็ได้อะไรได้หนังสือ mending มาไม่ใช่ mending นี่หว่า
เลิศเลิศมาก
มันคืออะไร unbreak
แกฉันอยู่คนเดียวฉันต้องที่อยู่คนเดียวในความมืดมาช่วยฉันก่อน
โอ้ย โอ้ยตกใจ
พี่เอ็มพี่เอ็มแล้วพี่เอ็มไปเรียกมันมาทำไมเต็มเลยเนี่ย
ว้าว
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
แกฉันกลัวความมืดแล้วมันอยู่กับฉัน
วิ่งแล้ววิ่งแล้วนี่ไง
มันเดี๋ยวกินฉัน
Warden 48ตัวลุมไล่พี่เอ็มอยู่
โอ้ยมันโอ้ดักหน้าโอ้โหโอ้โห
แก แกแกเอออะไรอะอะไรอะ
อุ๊ย เอา
ไม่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 
อะไรใครทำอะไรไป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 ไอวิ่งไอวิ่งไอลาก่อน
บอกแล้ว พี่เคยได้ยินตำนาน user 666ปะ
โอ้ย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 ใครไปยาใครไปโอ้ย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 
คุปปี้ปาต้าแกคุปปี้ปาต้าเหรอเราอะติดคิปปี้ปาต้ามากไป
เออ
โอ้
ขึ้นไม่ได้ช่วยด้วยเอาได้ละ
โอ้เกือบตาย <laughs>
user 666ที่เขาจะเข้ามาป่วนพวกเราตอนเล่น Minecraft อะเพราะพวกเรา
โอ้โห
อุ้ย
ผมไม่สนผมสู้เลยไงอุ้ย อุ้ย
ได้ปะ
อุ้ยเอ้านี่ไงตายแล้วโอ้โหโคตร
มองไม่เห็น
easy อ่ะ
โหโคตรเก่ง
ไม่ไม่เอ๊ะมันตายจริงเหรอพี่
เออฟันสองทีเองดาบไหนเท่าไหร่อ่ะ
ตายแล้วโอ้แต่มันเออ
มันก็คงจะตายหรอกเอ๊ะใช่เหรอวะแต่ยังมีควันกันตายนะหรือว่าเอฟเฟกต์
ไม่รู้อะ
เออนะอุ้ย
ไอมันบังไอมันไม่เห็นหรือเปล่า
อาจจะโอ๊ย
โอ้ยนี่เนี่ยมันสู้ง่ายผมว่าเนี่ยอุ้ย
อุ้ย
อุ้ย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 มันไม่ตายแล้วพี่มันไม่ตายแล้วมันไม่ตายแล้วมันไม่ตายแล้วฮึ
แก แก
แล้วไอ้ทำอะไรได้แล้วไอ้
บอ้าว
อ้าว
ทำอะไรได้ไอ้ต้องไอ้ยืนอยู่ตรงนี้
อ้าวหายแล้ว
หายหมดเลย
คนเดียวแล้วไอ้ยืนย่ออยู่
เอาเราไปหาเราไปหาแกแล้วฉันกลัวความมืดแล้วฉันอยู่กับ
เออมันมืดอย่างเดียวเลยเนี่ยเฮ้ยชึบโอเคหายละโอ้ยพี่ผมเห็นกล่องข้างบนด้วยผมไปเอาก่อน
เออ แก ไหนอ่ะอุ้ยไอ้หลังมาไงเนี่ย
นั่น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 
Warden เมือง Warden มันเกิดเยอะเหรอ
ว้าว
หรือว่าหรือว่า
เล่นแต่ mod อะดิประเด็นอะ
เฮ้ยผมได้ยินเสียงอะไรอ่ะ
พี่โก้
อ๋อโอเคไม่มีนี่หว่า
ตอนนี้ว่าอะไรอุ๊ย slow พี่โก้ไปคราฟยา
The fuck
slow เฮ้ยพี่โก้เห็นเพชรไหมเพชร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 
พี่ บ้าถ้าฉันโอ๊ยฉันโอ๊ย
โอ้
แกถ้าฉันแบบว่าถ้าฉันเล่นฉันเล่นแต่ยาพิษสโลเนตฉัน
บายบาย
โอ้ยผมร่วง
จะทำมันเออไป
แล้วยาพิษที่เราโดนก็เป็นยาพิษมาจากพี่โก้แน่เลย
ผมร่วงผมโดน slow ผมโดน slow
โอ้
ผมโดน
พี่
วิ่ง
slow
เราได้เพชร
ไม่ได้
ไอ้คนเพชรอยู่เย
โอ้ยโอ้ย
เอ่
เพชรของ
โอ้ยช่วยด้วย
อ
ฉัน
โอ้ย Warden มันเล่นแล้วมันเล่นผมแล้วโอ้ยโอ้ย
โอ๊ยเอ็มไปไหนเอ็มไปไหนอะวิ่งกลับมาวิ่งกลับมาวิ่งกลับมา
โอเค
รู้พิกัดไว้ด้วย
โอ้ผมเห็นเดียว
200อะ 200อะ
นี่ไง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 
ไหนวะ
ฮึบนี่ไงตอบว่าไปเอากล่องกัน
เออ แล้วต่อไปไหน
เฮ้ยหรือว่าเรา
ผมหิวมากอุ้ย
มันมาไงอะ
<gasps>
เออมันมาไงอะ
พี่โก้กั้นหายใจพี่โก้กั้นหายใจ
ก็แต่จะอยู่
โอ้ยผมหน้ามืดผมหน้ามืดนี่อะหิวกล่อง
นิ่งนิ่งปล่อยเมาส์ปล่อยเมาส์ปล่อยทุกอย่างลาก่อนคนเรา
ชึบ โอ้ยผมเจออะไรไม่รู้ นี่อะเก็บหมดเลย
พี่โก้สัก
โอ๊ยมันมาทำไมมาทำไม
พี่ แผ่นดินไหวโอ้ยโอ้ย
earthquake เหรอ
โอ้ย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 
โอ้โห
ไอ้เหี้ยอย่าวิ่งเกมอย่าวิ่ง
อ๋อโอเคโอเค
เหมือนแบบมีหมีไล่เพื่อนเราแล้วเราต้องแกล้งตายอ่ะพี่โก้
เออ หายแล้วอุ้ย
แกอย่าเอาความจริงแบบอุ้ย
โอ้โคตรเยอะพี่โคตรเยอะ
บ๊ายบายค่ะสาระเฮเออโดโดกาจิ
เอ็มลาก่อนเอ็มขึ้น
โอ้
บ๊ายบายพี่เอ็ม
มาเอ็ม
โอ้โอ้
ลาก่อน
เออ
โอ้พี่เอ็มลาก่อนบ๊ายบายค่ะลาก่อน
โอ้โหมันขยโยกเลย
โอ้ย นี่อะ
ลาก่อนค่ะ
หลบได้
ลาก่อนเด้อ
ขุดบล็อกแล้วเนาะลาก่อนอยู่บนนี้แล้วโอ๊ย
โกพี่โก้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 
อะไรอะ ไอตีพี่ไหมอะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าอย่าอย่าชึบชึบ
พี่โก้พี่โก้ ไม่ได้ทำ
เออ
นี่อะโอ้ยโอ้ยอย่าทุบอย่าทุบ
คอเซียนอ่ะเอ้ยอะไรเนี่ย
เฮ้ยใครทุบวะเนี่ยโอ้
อะไรอะ
เอ้ยไอ้วะ
ยโอ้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 ย
อะไรอะ เดี๋ยว
อะไรอ่ะ
โอ้ยโอ้ย โอ้ต่อขึ้นมาก่อน
เฮ้ย เขาเล่น666นายจะแข่งกับเรางั้นเหรอ
โอ้ย อันหนึ่งบล็อกผมจะหมดแล้ว
เออ
มาดิมาดิ
จะหมด
โอ้ย
มาดิ
ได้ไงอะโอ้ย
ว้าว
ลาก่อนครับคนเรา
มาดิมาดิมาดิพวกเราไม่ตกลงไป
พี่ระเบิดวะ โอ้ย
กอง กอง creeper โง่ๆอ่ะเราไม่มีทางตกลงไปหรอกขอโทษ
โอ้
เปิดงูด้วย
ขอโทษขอโทษ
ขอโทษด้วยไม่มีใครพกธนูมาหรอ
ไม่มีผมไม่ได้พกเลย
ไม่ได้พกมาพี่ลืมหยิบมา
โอ้ย
เฮ้ยนี่อะตีทักทายโอ้ยโอ้ย
นิ่ง
นี่ไง
โอ้ยโอ้ยไม่ไหวแล้วโอ้ย creeper ระเบิด
นี่ไงนี่ไงโอ้โห
Warden หน่อย
โอ้ตายตายตายโอ้แล้วสตี Warden จะอ้วก
เฮ้ยแล้วผมสู้เลยดีกว่านี่อะ
บายบายค่ะ
โอเค
อุ้ยผมตายผมตายเออ
เออตายเหมือนกัน